เยอะครับทีนี้แกก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะอยู่อย่ดไว้ไม่นานครับถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึงตึงแล้วทีนี้แกก็บอกว่ามันเดินไม่ได้คแกก็ตอนเช้าแกก็คานเหมือนเด็กที่กําลังหักคานเดินออกคานออกมาจากข้างในที่นอนแล้วทีนี้คนที่เจ็บเนาะแกก็ดูตัวเองดีทีนี้แกก็บอกว่าดูแดลรูกเด้เด่อ เป็นแบบนี้นะมันมหายดอเกก็บอกอี่นี้รูก็ได้คิดอยู่ว่าจะตํายังไงคะครับ,รนะรบแล้วทีนี้เนี่ยได้มารู้จักกับอ่าสมุนไพรคู่นี้นะครับได้ยังไงอ๋อคือหนูไปขายปลานะคะคก็เลยเมฆเกษมก็ได้บอกค่ะคก็ได้บอกแกว่าลองดูครับถ้ามันเป็นยังไงก็ล้นแรงเงินชค่นีน้ไม่เสียได้ไม่เสียได้ว,วันแรกทานยังไงครับ อกแกว่ากินกินคู่กันแกก็บอกว่าอ่ะกินคู่กันแล้วมันจะนอนดับได้ไงแกก็บอกว่าอย่างนี้ก็เลยบอก,ก,บอกแกว่าไม่เป็นไรบอกเพื่อนบอกให้กินคู่กันไปกินเถอะบอกแกอย่างนี้ดีแกก็เลยกินกินตอนไหนครับตอนก่อนนอนหรือตอนเช้าตอนเช้าค่ะตอนเช้าผสมกันอย่างละอย่างละซองอย่างละซองอเลยนะครับก็ให้กินครับทีนี้มาที่คุณพี่ หลังจากวันวันที่เราได้กินวันแรกกินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้นจําได้ไหมครับสี่ห้าชั่วโมงนืีครับสี่ห้าชั่วโมงแต่ก่อนที่จะกินเนี่ยตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกินนึ่งไม่ได้ลุกเดินไม่ได้เลยเต,นะตึงไปหมดแล้วทีน,นี้กินไปประมาณสี่ห้าชั่วโมงแล้วหลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไปความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับก็เป็นนี้ ของใจจะไม่ตายแล้วจะไม่ตายแล้วมันรู้สึกจากที่มันเคยตึงมันไม่ตึงสบายึ้นเยอะสบายึ้นเยอะวันแรกผ่านไปทีนี้วันที่สองตอนเช้ากินอีกเหมือนเดิมเลยอ่าทีนี้หลังจากกินตอนเช้าวันที่สองสังเกตอาการวันที่สองรู้สึกยังไงบ้างดีขึ้นเยอึแล้ววันที่สองดีขึ้นเยอะแล้วไปทําอะไรบ้างครับวันที่สองทำอยู่กับไก่นี่แหละอยู่กับไก่ครับ แล้วก็ไปขึ้นแผ่นไปขึ้นแผ่นต้องยกยกแผ่นหนักๆนี่เนละยยกเก็บข้าเลยยกเก็บข้ามเลยตั้งแต่กี่โมงสิบโมงถึงสี่โมงเย็นโอ้โหสิบโมงถึงสี่โมงเย็นเลยแล้วมีอาการปวดไหมครับตอนที่ยกไม่ปวดครับไม่ปวดเลยโอ้โหนี่คือวันที่สองนะวันที่สามกินอีกกินเหมือนเดิมแล้ววันที่สามไปทําอะไรไปแย่กัน กูแดงแย่ไข yeah, ่มาแดงปกติแล้วน pues ี่ไปแย่ไม่ได้เลยไม่ได้ไปไม่ได้แต่วันนั้นแย่ไข่ปลแดงแย่ได้ตีนตอนไม้ก็ได้ตีนตอนไม้ก็ได้อีกโอ้ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อนะครับก่อนหน้านั้นนี่คือทําอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยไม่ได้ถ้าจะทําก็ต้องประสิทธีจยเจ็บปวดอืมครับทีนี้ หลังจากสามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหมดีใจค่ะดีใจเนาะตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่แล้วครับวันที่ห้าวันที่หกป่ที่ห้าห้าวันนี้เลยห้าวันครับก็ผมก็รู้สึกดีใจด้วยนะดีใจด้วยเนาะครับก็คิดว่าเป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ไหมอันนี้ค่ะเป็นค่ะเป็นเพราะสมุนไพรตัวนครับเรามั่นใจเลย ใค่ะแต่โกนนี่เป็นโบหลายอย่างก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้ไม่เกยคิดครับดีใจนะครับดีใจผมงก็ดีใจครับยอย่างนน้อยมันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะจากที่เราแบบไม่มีหวังเรารู้สึกไม่มีหวังแต่พอมาได้ขนาดนี้เนี่ยผมก็ดีใจด้วย